สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องคุยเล่นกะป้านะคะ วันนี้ป้าก็ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อจะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาคค่ะ ถ้าหากว่าใครได้เคยศึกษาเกี่ยวกับพระไตรปิฎกนะคะ ก็จะรู้ได้ ว่าก่อนที่พระโพธิสัตว์ ได้มีการบำเพ็ญเพียรบารมีถึง10ชาติ เรียกว่าพระเจ้า10ชาติค่ะ ก่อนที่จะมากำเนิดเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา10ชาตินั้นค่ะ เขาเรียกชื่อกันย่อๆนะคะ เตชะสุเนมะภูจนาวิเว คำว่าเตก็คือพระเตมีใบค่ะ ชะก็คือพระมหาชนก สุก็คือสุวรรณสาม เนก็คือพระเนมีราช มะก็คือพระมโหสถ มาถึงชาตินี้อีกชาติหนึ่งนะคะ เรียกว่าภู คำว่าภูนี้หมายถึงภูริทัตค่ะ ชาติที่6นี้ ท่านเคยเกิดเป็นพญานาคนะคะ ชื่อว่าภูริทัต และก็ยังได้เคยถูกกล่าวไว้ ในคืนก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราจะตรัสรู้ ตอนนั้นท่านได้นั่งอยู่โคนต้นจิก และเกิดพายุฝน พระยานาคชื่อว่ามุจรินค่ะ ท่านเคยมาขนดพระวรกาย เป็นชั้น และก็แผ่พังพาน ป้องกันไม่ให้ เจ้าชายสิทธัตถะในเวลานั้น พระวรกายต้องเปียกฝน นี่จึงเป็นที่มาของพระปางนาคปรกยังไงล่ะคะ และก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งค่ะ เคยบันทึกเอาไว้ ในสมัยพุทธกาลมีนาคอยู่องค์หนึ่งค่ะ ท่านมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ดังนั้นท่านจึงได้แปลงกายมาเป็นมนุษย์และขอเข้าบวชเป็นพระภิกษุ เรื่องได้ดำเนินจนมาถึงวันหนึ่ง นาคตนนั้นหลับสนิท โดยสัญชาตญาณของนาคนั้นถ้าหากว่าหลับสนิทเมื่อใด ร่างจะกลับกลายเป็นนาคทันที จึงทำให้พระภิกษุอีกรูปหนึ่งเข้ามาเห็นโดยบังเอิญ ว่าภิกษุองค์นี้ร่างกายนั้นได้กลับกลายเป็นงูยักษ์ เมื่อเป็นเดรัจฉานจึงบวชไม่ได้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับนาคตนนั้นเป็นอย่างยิ่ง แต่ท่านก็เข้าใจ และได้ขอปกป้องดูแลพระศาสนา และก็ยังขอเอาไว้อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือว่าพระที่จะมาบวชใหม่ก่อนที่จะบวช ขอให้เรียกแทนบุคคลนั้นว่านาค จึงเกิดเป็นพิธีกรรมการบวชนาคในลำดับสืบๆมาค่ะ นาคหรือพญานาคนั้นตามตำนานเล่าว่าเป็นกึ่งสัตว์กึ่งเทพ อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ บางก็อยู่อาศัยตามที่ลี้ลับต่างๆ ตามแม่น้ำลำคลอง มีอิทธิฤทธิ์และก็มีพลังมาก รวมถึงมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล ดังนั้นหากใครที่ต้องการแก้วแหวนเงินทอง ก็มักจะบูชาพญานาคด้วยนะคะ กล่าวกันว่าพญานาคมีทั้งหมด 4 ตระกูลใหญ่ค่ะ สามารถแผ่พังพานหรือว่าแผ่เศียรได้ถึง 3 5 7 9 แล้วแต่ตระกูลด้วยนะคะ ส่วนมาก ถ้าหากว่าจะมาให้เห็นจะมาในรูปลักษณ์ของงูใหญ่ บางท่านก็ว่าเป็นงูใหญ่จริง แต่ว่ามีหงอนด้วย ส่วนเกล็ดนั้นมีความสวยงามแวววาวเหลือคณานับ ดวงตาแดงกลมโต พิษของพญานาคนั้นว่ากันว่าหากผู้ใดได้รับเข้าไป เพียงแค่แตะเบาๆ ร่างกายก็จะกลายเป็นจุน พญานาคสี่ตระกูลใหญ่มีดังนี้ 1. ตระกูลวิรูปักษ์ เป็นพญานาคที่มีวรกายหรือผิวกายเป็นเกล็ดสีทองงดงามมาก เป็นนาคชั้นสูงสุด ถือกำเนิดแบบโอปปาติกะ ก็คือเกิดเองแล้วก็โตเลย มากด้วยอิทธิฤทธิ์และบุญญฤทธิ์ มีบารมีมาก ส่วนมากจะจัดอยู่ในชั้นเทพ ถ้าหากว่าใครเคยดูในละคร มักจะกล่าวถึงมนต์อารัมพาย ซึ่งเป็นมนต์ของพญาครุฑ พญานาคกลุ่มนี้จะไม่กลัวเลย เพราะว่าถือเป็นเทพค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีวิมานอยู่บนสวรรค์ ชั้นจาตุมมหาราชิกา โดยมีท้าวจตุโลกบาลฝั่งหนึ่งค่ะ ชื่อว่าท้าววิรูปักโข จตุโลกบาลก็คือ ผู้ดูแลรักษาประตูทั้งสี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งของทางยักษ์ จะมีหัวหน้าชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณค่ะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ขอกล่าวถึงนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เราพูดกันถึงเรื่องพญานาคก่อน วันหลังป้ามีเวลาจะเล่าให้ฟังนะ พญานาคที่อยู่ในตระกูลนี้ มีตัวอย่างเช่น พระยามุจริน แล้วก็พญาสุวรรณนาคราชค่ะ โดยพญานาคกลุ่มที่สองนี้ค่ะ จะอยู่ในตระกูลเอราปถะ พญานาคในตระกูลนี้จะมีเกล็ดหรือว่าผิวกายเป็นสีเขียว ถือว่าเป็นพญานาคชั้นสูงเลย การกำเนิดนะคะ ก็จะเป็นการกำเนิดแบบโอปาติกะนะคะ ก็คือเกิดขึ้นเองแล้วโตเลย เหมือนกับตระกูลวิรูปักษ์เลยนะคะ มีขนาดใหญ่โตใกล้เคียงกับพญานาคตระกูลสีทอง อาศัยอยู่ในเมืองบาดาล ชั้นที่ว่าไม่ลึกมากนะคะ แล้วก็ส่วนมากเลยเนี่ย ตระกูลเนี้ยเราจะพบกันได้มากที่สุดเลย แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุด ชอบขึ้นมาท่องเที่ยวบนโลกมนุษย์ด้วย จนเกิดเป็นตำนานรักมากมายกับเหล่ามนุษย์ ถ้าหากว่าท่านเหล่านี้ได้บำเพ็ญเพียรบารมีจนแกร่งกล้า ก็จะสามารถแผ่เศียรได้ถึง9เศียรเช่นกัน แล้วก็สามารถเลื่อนขั้นเป็นพญานาคชั้นปกครองได้เช่นกันค่ะ พญานาคในตระกูลนี้ที่เรารู้จักกันดีค่ะ ก็คือพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะคะ ต่อมาค่ะ ตระกูลที่3ก็จะเป็นตระกูลฉัพพยาปุตตะ โดยพญานาคในกลุ่มนี้ค่ะ จะเป็นตระกูลที่มีผิวกายหรือว่าเกล็ดเป็นสีรุ้ง ส่วนมากก็จะเกิดแบบชลาพุชะ คำว่าชลาพุชะก็คือกำเนิดจากครรภ์ค่ะ กำเนิดจากครรภ์มารดา อาศัยอยู่ในบาดาลหรือว่าเขตป่าลึก ดังนั้นเนี่ยเราจึงพบได้ยากมากกว่ากลุ่มอื่นๆนะคะ เพราะว่าท่านมักจะอาศัยอยู่บนเขาหรือว่าอยู่ในป่าเขาที่ลึกลับ และเป็นพญานาคกลุ่มที่มีความงดงามมากๆ เพราะว่าท่านจะมีเกล็ดเหลื่อมหลากสีนะคะ สวยเหมือนสีรุ้งเลยค่ะ แล้วมีอิทธิฤทธิ์มากๆด้วย กลุ่มต่อไปค่ะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มตระกูลกันหาโคตมะ ท่านจะเป็นพญานาคที่มีผิวกายหรือว่าเกล็ดเป็นสีดำนิลการ ก็คือเป็นสีดำเลยนะคะ ดำเงาเลยว่างั้นเถอะ ส่วนมากท่านก็จะกำเนิดแบบสังเสทชะ ก็คือเกิดจากเหงื่อไคลนะคะ หรือว่าสิ่งหมักหมมต่างๆ หรือว่าจะเกิดแบบอัณฑชะก็คือเกิดจากไข่ค่ะ ส่วนมากกลุ่มนี้ท่านจะมีร่างกายกำยำบึกบึนนะคะ มักจะมีหน้าที่เฝ้าสมบัติของเมืองบาดาล ดังนั้นร่างกายของท่านก็จะกำยำบึกบึนอย่างที่บอกเลยนะคะ แม้ว่าจะเกิดในตระกูลที่ต่ำกว่าพญานาคตระกูลอื่น แต่ว่าถ้าหากว่าท่านหมั่นบำเพ็ญเพียรจนมากพอนะคะ ญาณบารมีท่านมากพอก็จะสามารถเป็นพญานาคชั้นปกครองได้เช่นกันค่ะ พญานาคในตระกูลนี้ที่เรารู้จักกันดี ก็คือองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช เป็นกษัตริย์นาคราชยอดนักรบแห่งเมืองบาดาลค่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังป้าจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับองค์นาคาธิบดีค่ะ ถ้าหากว่าชอบเรื่องที่ป้าเล่า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ